สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะ อากาศแบบว่าไม่มีแสงแดดเลยค่ะ วันนี้นะคะที่ฝรั่งเศส อุณหภูมิ 15 องศาค่ะ กรมอุตุวิทยานะคะ บอกว่าวันนี้จะไม่มีแดดแล้วก็ฟ้าครึ้มนะคะ จะมีฝนค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ เหมาะกับการเล่าเรื่องผีค่ะ และเรื่องผีที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์จริง จากคนเห็นผีอย่างดิฉันค่ะ ให้ทุกคนนะคะ จินตนาการว่าสมมุติว่าพวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนเด็กหอ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืน แล้วครูที่เฝ้าเวรยามเนี่ยเขาเผลอหลับ พวกเราชาวเด็กหอ ก็มารวมตัวกันค่ะ แล้วก็มานั่งเล่าเรื่องผีกันค่ะ โอเคนะคะ ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆค่ะ มีหมอดูทักนะคะ บอกว่าเราน่ะมีสัมผัสที่6ค่ะ จริงๆแล้วว่าเราสามารถดูดวงคนได้ แต่เขาไม่แนะนำให้เราดูดวงให้ใคร เพราะว่าถ้าเราดูดวงให้ใครอ่ะ ความชิบหายวิบัติอ่ะจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแม่เราเนี่ยไปเดินอยู่ตลาดแถวซอยละลายซับสีลมอะค่ะ แล้วก็มีแม่ชีคนหนึ่งอ่ะเดินมาทักแม่เราบอกว่าคุณลูกสาวของคุณน่ะเขาสามารถเห็นผีได้นะ ถ้าเกิดเขาฝึกฝนนั่งสมาธิแบบภาวนาอะไรต่อไปเนี่ยเขาแบบจะมีวิชาแกร่งกล้าเลย แม่เราก็งงแบบว่าเฮ้ยคุณเป็นใครคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันมีลูกสาว เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง 50-50 นะคะ ตอนนั้นเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ที่เห็นผีมาก่อนนะคะ ตอนที่อยู่ที่ไทยอะค่ะ เราเป็นคนที่ชอบทำบุญใส่บาตรมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการใส่บาตรที่หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากเลย เพราะหมู่บ้านเราเนี่ยมันจะมีร้านค้าที่ขายอาหารสำหรับใส่บาตรอะค่ะ เป็นเซตๆนะคะ แล้วก็จะมีพระมาเดินบิณฑบาตทุกวันนะคะ แล้วเราอยู่นนทบุรีเนี่ยวัดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราก็จะทำบุญเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ เสร็จแล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ เราน่ะก็แบบโอ๊ยวันนี้ขี้เกียจตื่นก็ไม่ไปใส่บาตรค่ะ แล้วหลังจากนั้นตอนกลางคืนนะคะ เราได้ยินเสียงเหมือนมีคนอะเอาก้อนหินมาปาที่หลังคาตุบตับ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 ไม่หยุดเลยนะคะ เราก็ลุกตื่นขึ้นมาก็ไปดูหลังคาบ้านนะคะ ยืนอยู่ชั้น2นะคะ ก็ไม่มีคนเลยนะคะ แล้วก็กลับไปนอนต่อ มันก็หมายแล้วค่ะ ตุบตับตุบตับตุบตับอะค่ะ แล้วก็เริ่มรู้สึกแบบลมเริ่มพัด นะคะ เริ่มรู้สึกไม่ปกติแล้วค่ะ พอวันต่อมาค่ะ เราก็ตื่นไปใส่บาตรนะคะ หลังจากที่หยุดใส่ไปวันหนึ่ง พอเราตื่นไปใส่บาตร เราก็ไม่ได้ยินเสียงนี้อีกค่ะ เราอ่ะก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ การที่เราใส่บาตรกรวดน้ำทุกวันนะคะ ก็จะมีวิญญาณต่างๆเนี่ยมารับส่วนบุญส่วนกุศล แต่พอเราหยุดทำอ่ะ เขาก็มาขอบุญนะคะ แบบทำไมเธอไม่ทำบุญ ทำไมเธอไม่ทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็มีบางวันที่เราไม่ได้ทำ เราหลงลืม เราขี้เกียจนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ ก้อนหิน เสียงก้อนหินโยนมาที่หลังคาบ้านนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย แกมาขอบุญฉันนะเว้ย แกมากดดันฉันแบบนี้ได้ยังไงวะ เหมือนเราเป็นเบ๊อะค่ะ การมาขอบุญอะมันต้องแบบเมตตาปานีสิ ต่อจากนั้นนะคะ เราเริ่มจะสามารถรับรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ อย่างเช่น เราอยู่บนบ้านอย่างเงี้ย แล้วเรารู้ว่าเดี๋ยววันนี้แม่จะต้องซื้อวุ้นกะทิมา แล้วแม่ก็ซื้อวุ้นกะทิมาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ารู้ว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีอาคนนี้มาที่บ้านแล้วอาคนนี้เขาก็มาที่บ้านจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มรับรู้เหตุการณ์ข้างหน้าได้แล้วแต่ทีเนี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ที่วิญญาณมาขอส่วนบุญอะมากดดันเราเลยเลิกทำบุญค่ะเราเลยประกาศเลยว่าต่อไปนี้จะไม่ทำบุญแล้วจะไม่ใส่บาตรอยากใส่เมื่อไหร่ก็ใส่อยากจะไปขอส่วนบุญใครก็ไป ไม่ชอบถ้าเกิดว่าวันไหนอยากจะทำบุญให้เดี๋ยวทำเองอย่ามาบังคับกันแบบนี้ คือบางทีเราต้องดิวกับผีนะคะคุณขาเราต้องพูดออกมาเลยนะคะก็ได้ผลค่ะคุณขาคือถ้าเราไม่ทำบุญก็ไม่มีใครมารบกวนเรานะคะแต่ทีเนี้ยช่วงนั้นที่ภาวนาหนักๆอะค่ะทำให้เราสามารถเห็นผีได้บ่อยค่ะเราอะย้ายบ้านคนข้างบ้านเนี่ยเราทราบมาว่าเขาน่ะเป็นนายทหารแต่เขาเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครวันๆเอาแต่รดน้ำต้นไม้แบบไม่มีมนุษยสัมพันธ์อย่างเวลาที่เราตีแบดกับเพื่อนเราหน้าบ้านอะหน้าบ้านมันเป็นถนนใช่ไหมคะถ้าสมมติเราตีเลยแบบว่าเพื่อนส่งลูกแบดเลยไปตีไปไกลๆอย่างเงี้ยแล้วก็เดินถอยหลังเดินถอยหลังแล้วก็ตีแบดอย่างเงี้ยค่ะนายทหารอะเขาจะนั่งอยู่ในรั้วตรงหลังรั้วบ้านเขาอะเขาก็จะเห็นนะคะเขาก็จะเอาน้ำใส่คุถังอะค่ะแล้วก็มาสาดถนนนะคะเหมือนประมาณว่าเอ้ยกูล้างบ้านแต่จริงๆแล้วคือเขาสาดไล่เราอะค่ะคือไม่ให้ตีแบดเลยเข้าไปตรงหน้าบ้านเขาทั้งๆที่เราก็ตีอยู่ตรงถนนนะคะถ้าเกิดว่าวันไหนแบบชิบหายตีแล้วลูกแบดตกเข้าไปในเขตบ้านเขาอะอย่าได้หวังว่าจะได้ลูกแบดคืนค่ะคุณขาเอาลูกแบดใหม่เลยค่ะแล้วเราก็ไม่สุงสิงกับบ้านนี้เลยนะคะบ้านนี้ไม่เคยได้รับข้าวหลามหนองมนโรตีจากอยุธยาค่ะไม่เคยมีของฝากไปให้บ้านนี้ค่ะเขาจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านเราก็ไม่รู้ความเป็นไปของเขานะคะแล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งค่ะเราก็ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเรานะคะเป็นเครื่องถีบจักรยานนะคะแล้วก็ถีบไปดูทีวีไปถีบไปดูทีวีไปแล้วทีนี้ตาเราอ่ะก็หันไปมองหน้าบ้านเราอะค่ะบ้านเรากับบ้านเขาเนี่ยมันจะเป็นกำแพงกั้นนะคะ แล้วทันใดนั้นค่ะเราเห็นผีผู้ชายขาด้วนแต่ยืนอยู่บนกำแพงบ้านค่ะแล้วก็กรี๊ดเลยค่ะ เล่าให้พ่อกับแม่ฟังค่ะทุกคนก็ขนหัวลุกเลยค่ะแล้วพ่อกับแม่ก็พูดว่าหนูรู้ไหมลูกว่านายทหารข้างบ้านอ่ะเขาเสียชีวิตหลายวันแล้ว เขาเป็นเบาหวานแล้วเขาถูกตัดขา <gasps> เรื่องต่อไปค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะเรานอนหลับอยู่แล้วคือหลังบ้านเราอ่ะมันเป็นป่าค่ะแล้วทีเนี้ยอยู่ๆอ่ะกลางดึกเราก็ได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ เราก็แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะคือปกตินะเราเป็นคนหลับแบบว่ามีแต่คนพูดว่าบุ้งเนี่ยนะมันหลับนะถึงแม้ว่ารอบตัวมันมีสงครามโลกเกิดขึ้นนะมันก็ยังนอนหลับอยู่หลังจากนั้นเสียงมันก็ดังขึ้นแล้วก็ยาวนานขึ้นไม่หยุดค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเปรตปะวะข้างหลังบ้านเราเป็นป่าใช่ไหมคะเราก็ได้ยินเสียงซึ่งป่าเนี้ยมันเป็นป่าต้นอะไรต้นบอนหรือเปล่านะคะรู้จักแกงบอนไหมคะนั่นแหละค่ะมันเป็นต้นบอนนะคะเหมือนมีคนอะเดินเข้ามาใกล้ๆซึ่งป่าหลังบ้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะเดินเข้ามามันเป็นหนองเป็นน้ำแต่ว่าเราได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้ามาสวบ สวบสวบสวบณตอนนั้นนะคะบทสวดมนต์นะคะปกติเนี่ยเชี่ยวชาญด้านการสวดมนต์ณนาทีนั้นจำได้แค่นะโมตัสสะค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดแล้วเสียงหวีดร้องก็ยังอยู่นะคะเราก็เริ่มอิติปิโสอิติปิโสภะคะวะแล้วยังไงต่อจำไม่ได้จำบทสวดไม่ได้ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี แบบแล้วเสียงมันดังจนแบบจนต้องเอามือปิดหูค่ะมันเกินกว่าเดซิเบลที่กฎหมายกำหนดเลยนะคะที่นาทีนั้นแบบว่ากั้นหายใจ1 2 3แล้วก็วิ่งออกจากห้องนะคะตอนนั้นมืดมากเลยนะคะแม่ตื่นแม่ตื่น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 แม่ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเสียงมันดังมากเลยเนี่ยแม่แบบเสียงอะไรหรอผู้ใหญ่เป็นคนที่ตื่นง่ายถูกไหมคะเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะพ่อแม่จะได้ยินแล้วอะค่ะพ่อแม่แล้วแบบเสียงอะไรไม่ได้ยินนะไม่มีเราก็แบบจะไม่มีได้ยังไงแม่เสียงมันดังมากเลยนะดังจนหนูตื่นอ่ะพอหลังจากวันนั้นมานะคะเราก็โอเคทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผีเปรตตนนั้นนะคะ เรื่องต่อไปนะคะคุณรู้จักวัดแขกไหมคะอยู่ที่ถนนสีลมค่ะวัดแขกเนี่ยนะคะก็เป็นวัดของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีค่ะพระแม่อุมาเนี่ยก็จะมีร่างอย่างเช่นร่างของพระแม่กาลีอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นสมัยที่เราเรียนอยู่มหาลัยนะคะแล้ววิชากฎหมายเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นวิชาที่ไม่มีคะแนนเก็บค่ะจะไม่มีการทำรายงานมาส่งจะไม่มีคะแนนเข้าห้องนะคะคือ100คะแนนเนี่ยมันเป็นการทำข้อสอบ 100% เลยค่ะข้อสอบมีอยู่4ข้อข้อละ25คะแนนหมายความว่าถ้าสมมติคุณสามารถทำข้อสอบได้ชัวร์ๆเนี่ย2ข้อคุณก็น่าจะผ่านละ50คะแนนแต่มันเป็นเรื่องยากมากเลยค่ะที่คุณจะได้คะแนนเต็ม25อย่างเก่งๆเลยมึงเอาไปเลย22 23คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะสอบผ่านเกิน50คะแนนเนี่ยคุณจะต้องทำให้ได้แบบ2ข้อ3ข้ออย่างเงี้ยค่ะคุณถึงจะมีชีวิตรอดนะคะเราก็ไปทำข้อสอบค่ะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นกฎหมายเด็กและเยาวชนนะคะข้อสอบมีทั้งหมด4ข้อข้อละ25คะแนนข้อสอบก็โอ้โหอาจารย์ก็ช่างจะผูกเรื่องโอ้ยมีพ่อมีแม่มีลูกอายุ13ลูกอายุ13ไปมีอะไรกับคนอายุ15พ่อไปตีคนนั้นไปตีคนนี้แบบว่าแบบเรื่องซับซ้อนมากเลยนะคะเราก็แบบแม่งทำไงวะ <laughs> ครบ3ชั่วโมงเราทำได้2ข้อครึ่งค่ะมีความเสี่ยงมากๆว่าเราจะตกวิชานี้นะคะคือที่ม.เกษตรเนี่ยถึงแม้ว่าตอนที่คุณอะเรียนจบปี4คุณจะได้เกรดเฉลี่ย 3.80 คุณก็จะไม่ได้เกียรตินิยมถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณเคยติด F มาก่อนนะคะถ้าเกิดคุณติด F วิชานี้คุณต้องไปโรงเรียนใหม่ปีหน้าแปลว่าคุณจะไม่ได้จบ4ปีคุณจะจบ4ปีครึ่งเพื่อนเรานะคะที่มันอยู่ม.เกษตรศรีราชาค่ะมันก็แนะนำว่าเฮ้ยแกไปขอพรวัดแขกไหมล่ะลองดูไหมล่ะ เราก็แบบอ่ะลองดูอ่ะเราก็ไปขอพรนะคะเราจะไม่ใช้คำว่าบนบานนะคะเราใช้คำว่าขอพรขอพรเสร็จก็เอาถาดที่ไหว้เนี่ยไปให้พราหมณ์นะคะพราหมณ์เขาก็จะสวด แล้วเขาก็จะเจิมหน้าผากเรานะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะคืนของที่ไหว้มาให้อย่างหนึ่งซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีความหมายนะคะอย่างเช่นสมมุติเขาบอกว่าถ้าเกิดคืนมะม่วงมาให้แปลว่าคุณเป็นลูกรักประมาณนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะผลสอบออกมาดิฉันสอบผ่านค่ะได้เกรด D dog นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ A B C D แล้วก็ F นะคะ เพราะฉะนั้นคือหลังจาก D เนี่ยจะเป็น F เลยค่ะ เราก็ไปขออาจารย์ดูคะแนนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดคือ 51 คะแนนคือเกินแบบเกิน F มานิดนึงอะค่ะ ซึ่งคุณเข้าใจไหมคะว่าการที่สอบเกือบตกกับเกือบผ่านอะชีวิตมันไม่เหมือนกันนะคะไอคนเกือบตกเนี่ยก็คือมันไม่ตกมันก็รอด แต่ไอคนเกือบผ่านเนี่ยไอได้ 49 คะแนนเนี่ยมันก็คือตกมันก็ต้องไปซ่อมไปเรียนใหม่นะคะ แล้ววันนั้นที่เรารู้ผลสอบอะค่ะเป็นวันอังคารเราอยู่ในหอนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านบอกว่าขอบคุณท่านมากเลยนะคะอาทิตย์นี้หนูติดเรียนค่ะเดี๋ยววันเสาร์อะหนูจะไปไหว้นะคะ จริงๆแล้วเอาจริงๆนะถ้าจะไปอะก็น่าจะไปได้นะคะ เพราะว่าวัดแขกอะค่ะเขาปิดดึกนะคะแล้วก็เปิดเช้าอะค่ะมหาลัยเราก็อยู่กรุงเทพอะถ้าจะเสียสละเวลาสัก2ชั่วโมงไปอะก็น่าจะไปได้นะคะ แต่ตอนนั้นเราก็แบบเหมือนแบบผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะแล้วเราก็นอนหลับไปค่ะแล้วหลังจากนั้นอะเราก็ฝันแต่เป็นฝันที่เหมือนความจริงเลยค่ะตื่นขึ้นมาในที่นอนของเราที่หอเราเนี่ยแต่ในห้องของเราเป็นป่าเลยอะค่ะทำไมมันกลายเป็นป่าวะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เห็นเหมือนเด็กฮินดูที่จะมัดจุกแบบนี้ค่ะไม่ใส่เสื้อนะคะใส่แต่กางเกงแบบเหมือนในหนังอินเดียค่ะโผล่มาแวบตรงเนี้ยแล้วก็พูดว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณว่าทำไมไม่ไปไหว้แล้วก็โผล่มาหันมาทำไมเธอไม่ไปไหว้หันมาอีกทำไมเธอไม่ไปไหว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราแบบเยอะเยอะเยอะมากเลยนะคะแล้วก็แบบเสียงก็เข้ามาทำไมเธอไม่ไปไหว้ทำไมเธอไม่ไปไหว้ทำไมเธอไม่ไปไหว้แล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เราก็แบบรีบโทรไปหาพ่อเราค่ะตอนนั้นประมาณตี 3อะค่ะพ่อเนี่ยหนูฝันแบบเนี้ยนะคะแล้วพ่อเราบอกตอนเช้าอะรีบตื่นเช้าไปไหว้เลยนะแล้วโทรศัพท์เราก็ดับค่ะแบตหมดแล้วก็อ้าวพ่อแบตหมดแบตหมดแบตหมดแล้วหลังจากนั้นนะคะโทรศัพท์เรามันดังขึ้นเฮ้ยโทรศัพท์ดังได้ไงวะแบตหมดแล้วลิงโทนโทรศัพท์เราลิงโทนเพลงแบบเพลงฮินดูอะค่ะคุณพระคุณเจ้ากรี๊ดอยู่ในห้องอะแล้วก็แบบทำไงดีแบบพยายามกดหยุดกดหยุดก็กดไม่ได้อะค่ะเพราะว่าแบตมันหมดอะมันกดอะไรไม่ได้แต่ลิงโทนมันดังอะค่ะไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแบบสติจะแตกค่ะแล้วก็ยกมือพนมภาวนาเลยนะคะแล้วก็ขอโทษขออภัยโทษจริงๆที่ได้แบบผัดวันประกันพรุ่งขี้เกียจไม่มีระเบียบวินัยแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็สัญญาเลยว่าเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปไหว้เลยแต่ตอนนี้คือตี 4นะคะก็คือก็หลับไม่ลงนะคะพูดตรงๆค่ะก็รอเวลาก็คือตอนเช้าค่ะก็ไปไหว้แล้วก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะแต่หลังจากนั้นนะคะเวลามีเหตุอะไรร้ายๆเนี่ยบอกเลยนะคะว่าวัดแขกเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเราค่ะหลายๆครั้งคือเรื่องยากๆอะค่ะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยปาฏิหาริย์ของพระองค์ท่านนะคะพระองค์ท่านเนี่ยมอบปาฏิหาริย์ให้เราขออย่างเดียวขอแค่ให้รีบไปไหว้ขอบคุณเท่านั้นพอโอเคค่ะวันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
อยู่ได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป <laughs> ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ